นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมRoblox ใน map ที่ชื่อว่า Dead Arrow หรือเปล่านะผมอ่านอย่างนี้ซึ่ง map นี้ map สำหรับการ Navy Warfare โดยเฉพาะ โอเคช่างมันเถอะ คือ map นี้ออกการ Navy Warfare โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่ง map นี้เขาได้จำลองเหมือนกับคุณเล่น World Warship แต่แค่คุณต้องเป็นคนคอยบังคับเครื่องต่างๆซึ่งเรือซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดเรือ 44 ครับซึ่งจะมี QC ที่เป็นเรือขนส่ง Battleship เรือประจันบานแล้วก็เรืออีก2ลำซึ่งเรือในเรือที่มีคุณภาพสุดก็คือเรือ Destroyer ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนนะครับเพราะผมมา spawn บนเรือขนส่งซึ่งเครื่องบินหมดไปแล้ว ผมไป spawn ที่เรือลำอื่นดีกว่า โอเคครับตอนนี้เรากลับมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่บน Destroyer ก็คือเครื่องบินประจันบานก็คือเครื่องบินที่มีตอร์ปิโด นะครับอย่างที่ท่านเห็นครับตอนนี้เราสามารถควบคุมตอร์ปิโดได้ซึ่ง ขอเวลาสักครู่นะครับผมไม่ทราบว่าตอนนี้ ผมไม่ทราบสถานการณ์อะไรพอดีผมจอยเข้ามาวะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ดีมาก มันจะแหลกๆนะครับเพราะตอนนี้แมปนี้มันวุ่นวายมากเลยครับ เดี๋ยวก็จะผมอยู่ท้ายเรือแล้วเนี่ยโอ้โทษขออภัยนะครับผมมาผิดฝั่งไปเลย แบบนี้เล่นค่อนข้างยากครับเพราะการควบคุมปืนใหญ่นั้นต้องมีทิศทาง ซึ่งเขาไม่อธิบายอะไรมากไปดูอะไรค่ะ เฮ้ยอย่ามาบังดิวะ ไอ้เหี้ย คลิกเฮ้ย ขึ้นยากเฮ้ยหยุดเรือกันดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงขับเรือไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะตกเรือแล้วเว้ย โอ้ยวุ่นวายเลยวะเนี่ย ใครคุมตอร์ปิโดอยู่ อะไรวะ เฮ้ย โหเรดาร์ของผมนี่เสียแล้ว คนเรดาร์เสียจากการถูกโจมตี ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นศัตรูด้วยซ้ำว่าศัตรูอยู่ตรงไหนของแผนที่ พระเจ้าจอร์จ เรือผมใกล้พังแล้วครับโอ้ยตายเถอะเรือไม่ก็จะพังง่ายที่ไหน อะไรวะ น่าจะมีเรือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพังนะตรงของเสียงแบบนี้ แค่เสียงเลขหนึ่งยังดังเลยครับเพราะเสียงปืนใหญ่มันดังมาก เฮ้ยศัตรู7 นาฬิกาตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโด ออกไปตอร์ปิโดไปเลยลูกพ่อ ลูกทำได้ ถ้าโดนยิงผมว่าตอนนี้เรือเราพังแน่เราจมชัวร์ เดี๋ยวนะ นั่นแค่ mark จุดไปว่ะ ได้ประโยชน์ชิบหายเลยพวกที่นี่ ใครอยู่ในเรือเนี่ยโอ้ เราทำงานเป็นทีมเวิร์กมากเลยแต่ผมคนที่แต่งตัวเดี๋ยวหน้านาวิกโยธิน มึงมาผิดที่แล้ว เฮ้ยอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงมึงอ่านดีๆเฮ้ย อ่านดีๆดิวะ ไอ้ขึ้นมาอยู่บนหัว ว้า ทำอะไรที่นี่นะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือลำที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ดูครับดูบรรยากาศรอบๆสิครับมันวุ่นวายมากโอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนาวิกไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย เวรละ โอ้ยปืนอย่ายิงเองดิ เรือลำนี้ค่อนข้างรองเรือประจันบานเป็นเรือที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการรบ แต่ก็ยังสู้เรือประจันบานไม่ได้ โอ้ยนะ19 นาฬิกา ไปเร็วไอ้ลูกลิง ยิงสิวะ รอเหี้ยอะไรอยู่ ผมไม่เห็นหาอะไรเลย3 นาฬิกา Battleship ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย หรือว่าคอมกากเกินไปฮัลโหล ยิงต่อไปสิวะรอเหี้ยอะไรเราเห็นเหี้ยแล้วก็ยิงให้หมดไปเถอะ ยากตรงไหนวะมีหน้าที่ยิงก็ยิงไปสิวะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้แมปผมกำลังกระตุกสุดๆเลยครับบังคับอะไรไม่ได้แล้วแหลกเกินไป อะไรไม่รู้กูใช้ก่อน โอ้โหซี เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ อะไรวะ คำเตือนห้ามคำหยาบห้ามใช้ เดินไปทางนั้น เห็นหาอะไรเลยเว้ย เห็นแต่หมอกอะไรวะเนี่ย ว้าย เราถูกโจมตี เอ้าเฮ้ยครูซีผมช็อกอย่างนี้ละ ตายไปครึ่งลำครับเมื่อกี้นี้ ปืนใหญ่ที่ไหนไม่รู้ เอาเดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ย เราเจอเรือประจันบานเหรอครับเนี่ยให้ตายเถอะ นั่นเรือประจันบานฝั่งเราไม่ใช่เหรอ แล้วเมื่อกี้เรายิงอะไรวะ เออ ผมไม่สัมผัสได้ถึงความชิบหายนี้กันแล้วกันเอ้ย ผู้บัญชาการ ขอย้ำผู้บัญชาการเราตายหาไปแล้ว เห็นอะไรยิงไหม โอ้พระเจ้านั่นเรือประจันบานของฝั่งเรา โอ้ ไม่นะ โอ้พระเจ้าช่วย เราเสียฝั่งคนไปมากครับเรือรบเราพังไปแล้วต่อหน้าต่อตาผมเลยเมื่อกี้นี้ ซึ่งขอรายงานตรงๆเลยว่าเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน คน mark ตำแหน่ง mark ดีๆสิวะ มีหน้าที่ mark ก็ mark ไปดีๆสิวะไอ้เหี้ยใคร mark ตำแหน่งเขาแล้ววะ มีเรือไปเรือประจันบานเรือประจันบานยิงไหม เว้ย พังแล้วครับโหแบบไม่โหลดนี่เอง วู้พังไปซะไอ้เหี้ยเรือฝั่งศัตรูตายหายหมดทั้งลำเลยพวกมึงอ่ะ วู้ เรายังไม่ชนะหรอกนะ ทำไมเรดาร์ของตรวจจับหาไม่ได้ มึงต้องพิมพ์ ปันใส่ ผมไม่เห็นอะไรเลยครับผู้การ เฮ้ย ลงเรือไม่ได้เหรอ เชี่ยมันยิง โอ้ยเหี้ยคนมาครับ แย่สถานการณ์แย่สุดๆเลยครับเราเหลือแค่เรือลำนี้ลำเดียว วิ่งดีๆด้วยครับระวัง โอ้โหไอ้เหี้ยมันยังยิงอีกเหรอเนี่ย วิ่งหลบกระสุน หลบแบบดิจิตอลไดโดมอนอะไรไม่รู้ช่างแม่งไอ้เหี้ยแหลก เฮ้ย เฮ้ยเรือพังอีกลำแล้ว Yeah, come get boy. ไปหาปัดชิกเลยนะ โอ้เราชนะ เราชนะครับ yes ชนะมึงนะด้วยนะประเด็น ชนะแบบได้ไงไม่รู้ IP ชิปกันใหญ่เลยครับดูสิครับ Hi how are you ผมยังค้างหน้าจอนี่อีกนานไหม
Little did I dream we all little did I dream we all.